สวัสดีค่ะ Morning Talk ประจำวันอังคารที่ 14 พฤษภาคมนะคะ ราคาทองคำค่ะอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยนะคะลบ 1.22% มาอยู่ที่ระดับ 1,430.05 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ การปรับตัวลดลงของราคาทองคำเมื่อวานนี้นะคะ เนื่องจากตัวเลขของสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็จากการที่มีข่าวว่าเฟดจะเริ่มกำหนดยุติการ ลดการขนาดของโครงการซื้อพันธบัตรนะคะ ก็อาจจะเป็นแรงกดดันต่อเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ตัวจุดนี้เองก็เป็นแรงกดดันต่อราคาทองคำค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การที่กองทุน SPDR เริ่มชะลอการขายทองคำลง โดยที่วันนี้ไม่ได้มีการขายทองคำออกมานะคะ รวมไปถึง ปัจจัยบวกจากทางฝั่งยุโรปนะคะ ที่หลังจากการประชุมเนี่ยกองทุน ESM ได้ตัดสินใจเบิกเงินช่วยเหลืองวดแรกจำนวนกว่า 2,000 ล้านยูโรนะคะ ให้แก่ไซปรัสแล้ว ตรงจุดนี้เองนะคะ ก็ทำให้ค่าเงินยูโรกลับมาแข็งค่าขึ้น แล้วก็หนุนราคาทองคำให้กลับมายืนเหนือระดับ 1,440 ได้ในเช้าวันนี้ค่ะ ขณะที่นายกสเปนและโปรตุเกสนะคะ เรียกร้องให้ทาง EU เนี่ยตั้งสหภาพธนาคารโดยเร็วนะคะ ต้องรอดูว่าการประชุมในวันนี้ต่อเนื่องนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรและจะมีผลหรือข่าวดีต่อ ตัวของยุโรปได้มากน้อยเพียงใดนะคะ ขณะที่กรีซนะคะจะมีการเยือน ประเทศจีนนะคะในวันที่ 15-19 พฤษภาคมนี้ เพื่อที่จะหาแหล่งเงินทุนเพิ่มเติมเข้าไปในประเทศนะคะ ต้องรอดูว่าจะเป็นผลบวกต่อกรีซหรือทางยุโรปได้มากน้อยเพียงใดนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าในวันนี้ยังมีข่าวบวกเกี่ยวกับทางฝั่งยูโรนะคะอาจจะเป็นแรงเสริมต่อราคาทองคำได้ ทีนี้ในคืนเมื่อคืนวานนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าตัวเลขที่เป็นบวกเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดค้าปลีกที่ปรับตัวจาก ลดลงมาปรับตัวดีขึ้นนะคะ บวก 0.1% นะคะ ซึ่งก็เป็น สัญญาณบวกต่อภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐที่เริ่มที่จะปรับตัวดีขึ้นตรงจุดนี้เองอาจจะกดดันต่อราคาทองคำได้ แต่ทีนี้ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่า แม้ว่าราคาทองคำจะสามารถกระเตื้องขึ้นมาได้นะคะ โดยสามารถยืนเหนือระดับ 1,440 ไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยยังมีแนวต้านค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1,450 1,460 นะคะ ต้องคอยระมัดระวังแรงขายบริเวณดังกล่าวนี้นะคะ อาจจะมีแรงเทขายออกมาได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้ายังยืนเหนือ 1,420 1,430 บริเวณนี้นะคะ การที่จะสามารถทะลุ 1,460 ขึ้นไปได้ก็มีโอกาสค่ะ ดังนั้นก็ต้องติดตามราคาอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากสัญญาณบวกลบยังไม่ชัดเจน แต่ว่าแนวโน้มบวกยังมีมากอยู่ ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคแล้ว ยังไม่ได้หลุดบริเวณ 1,420 อย่างที่เห็นเมื่อวานนี้นะคะ ดังนั้นดูแนวรับแนวต้านกันไปก่อนนะคะ วันนี้ให้แนวรับ 1,430 1,425 นะคะ ถ้ายังไม่หลุด 2 บริเวณนี้ยังมีโอกาสขึ้นทดสอบ 1,455 1,460 ในระยะถัดไปค่ะ โดยตัว SPDR อย่างที่บอกนะคะ ยังไม่ได้มีการขายออกในวันนี้ก็คือยังถือ 1,051.65 ตันนะคะ ขณะที่ตัวดาวโจนส์นะคะ เริ่มมีแนวโน้มในการปรับตัวลดลงหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงในช่วงที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากเริ่มขาดปัจจัยบวกเข้ามากระตุ้นแล้ว แล้วก็มูลค่าการซื้อขายค่อนข้างเบาบางนะคะ ดังนั้นอาจจะเป็นแรงกดดันต่อ SET50 ของเราในวันนี้ได้ค่ะ ทีนี้สำหรับตัว silver เองนะคะ ก็ยังทรงๆตัวในกรอบสามเหลี่ยมนะคะ ดูแนวรับแนวต้าน แนวต้านบริเวณ 24 และ 24.5 และแนวรับ 23.15 และ 23 ค่ะสำหรับตัวค่าเงินบาทนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ยังไม่ได้มีสัญญาณการควบคุมใดๆ เกี่ยวกับค่าเงินบาทก็ทำให้กลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ แต่ก็ยังคาดการณ์ว่าจะทรงๆตัวนะคะ ไม่ได้ปรับตัวแข็งค่าลงไปค่อนข้างแรง เนื่องจากยังดูตามกราฟทางเทคนิคแล้วยังดูสามารถที่จะทรงตัวระดับสูงได้ดูแนวรับ 29.4 29.3 ก่อนนะคะ ว่าจะรับอยู่หรือไม่ ถ้ารับอยู่นะคะ ก็ยังมีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 29.85 และ 20 และ 30 ค่ะ สำหรับตัวราคาน้ำมันเองนะคะ หลังจากที่ชนแนวต้านสำคัญก็มีแนวโน้มชะลอตัวลงมาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็เริ่มชะลอตัวใน การชะลอการปรับตัวลดลงแล้วนะคะ ดูแนวรับที่ 100.8 และ 98.8 ขณะที่แนวต้าน 100 และ 105 และ 106.15 ค่ะ ตัว Set 50 เองนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าหลังจากที่หลาย ๆ วันแล้วไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญ 1,085 ไปได้นะคะ ตอนเมื่อวานนี้ก็เริ่มชะลอตัวลงมา ดังนั้นในวันนี้ก็ยังเชื่อว่าจะมีการชะลอตัวลงมาเช่นเดียวกันนะคะ รอดูแนวรับนะคะที่บริเวณ 1,060 นะคะ และ 1,055 ขณะที่แนวต้าน 1,077 และ 1,080 ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ Derivative ในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ